นะครับโอเคครับขอบคุณมากครับ
Hong Ja
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อ่าเชิญทางนี้ค่ะ
ฉันฉัน ขอบคุณครับ
เดี๋ยวใครให้พรใครเนี่ย
ทั้งคู่เลยแบ่งกันให้
พี่สวีบอกขอให้เจอ
แบ่งกันให้แบ่งกันให้ไปประตาละ
เอาไม่ใช่สิไม่ให้ยายนั่งไป
ยายนั่งคนเดียวเออให้คน
คนอื่นเขาจะรถ
จะนั่งเลยจะเล่นผมเลยจะเล่นผมตอนนั้นจะเล่นผม
ขึ้นรถ
ขออนุญาตคุณนายครับ
พอแล้วนี่
จะเล่นกูเล่นที่ไหนเลยอะไรเป็นอะไรเล่า
อยู่นะ
มานั่งนี่มานั่งนี่
ไม่เดี๋ยวถ่ายรูปถ่ายรูปแล้วมันจะไม่สวยไง
เอาเร็ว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  ปาตาก่อนอ่าอ่า
อ่า
ขอบคุณมากครับ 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 ขอให้หลวงพ่อหลวงพ่อเจริญเจริญครับ
ขอพรด้วยค่ะ ขอพร
อ่าขอให้ป้าตากับลุงช้างนะครับ
ยาย
มีความสุขเยอะๆเลยนะครับ
โหเต็มเต็มๆเลย
เงินทองอย่าอย่าเก็บเยอะเอาไปใช้เยอะๆนะครับ มันจะได้มีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงนะครับ
เล่นไลน์ เล่นไลน์น้อยๆหน่อยนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ไลน์บอกให้เล่นไลน์น้อยๆหน่อย
กลัวจัง
อ่ะหมดยัง
ตาไปก่อน
เออมีมาด้วย
พี่หงไป
อะไรนะ
เหรอคะ ไปวัดมาเหรอคะ
อ๋อเหรอ
ครบยังครบยัง
อนุญาตหัวหน้าไม่ถ้าปีใหม่
มาแล้วพอแล้ว
ตามมาตา มาตาพอแล้วเอามาตามั่ง
เอามา
ไม่เอา ยายนั่นแหละ แล้วให้ทุกคนนั่ง
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่เอาอาวุโส
อะไรวะ
ตอนนั้นเด็กๆ
อะไรเล่าใครจะไป จะแก่อยู่คนเดียวเลยไงเล่า
ไม่ได้ไม่ได้ ปีหน้าให้จัดชิวใหม่
โอ้ยตายเลย
แกแม่จะโชว์มาตาลุงช้าง
ตายเลย
ไม่เอาไม่เอา
อ่าโอเคโอเคโอเคเอาขอ
บอก
ขอให้อาจารย์สวัสดิ์สุขภาพแข็งแรงนะครับเฮ้ยเยอะครับมีความสุขเยอะครับ
ยังไม่ครบ ยังไม่ครบ ยังไม่
ใครยังใครยังมาอ้าวโยมมา
มาพี่หมู
มา รับเต็มเต็ม
มา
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 มา มา นั่งนั่งนั่ง
ๆนั่งนั่ง
นั่ง นั่งโทษนะครับ
น้อยไปยายน้อยไป
ครอบครัวเลยนะครับ
เอ้ย
น้อยไป
สุขภาพแข็งแรงนะครับขอบคุณครับขอบคุณ
น้อยไป
แหมได้ที
ลุงต้องละเลง
เดี๋ยวโดนหัวลุงช้าง
น้องจอมอ่ะน้องจอม
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับโอ้
ไม่เขาบอกว่าได้ทีเดียวใหญ่
โอ้ย
อ้าวครบยัง
ครบยัง จอง คนละคนละคนเลย
เหลือหนู
ใครใครใคร
ถ่ายวิดีโอวิดีโอวิดีโอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอน้ำมนต์แป๊บหนึ่งจะได้ขอน้ำมนต์หน่อยขอน้ำมนต์แป้งแป้งมา
วิดีโอวิดีโอ
อยู่นี่
โอ้ย
มาหงมา
ทำไมเตรียมขันใหญ่ จังอ่ะ
โอ้ย มา มา มาเลย มาว้าย
ว้ายตายแล้วยาย
จะทำเขาเห็นไหมจะทำเขา
โอ้ของของแรงเว้ยอ่ามาแล้ว
ของเล่นของเหรอ
เออ
โอ้ของเล่นของเลยอ่ะ
อ่าขอให้สุขภาพแข็งแรงครับ ตัวขาวขึ้นขาวขึ้นนะครับขาวขึ้น
เอ้ยยายเล่นเขา
ขาวขึ้นนะครับครับมีความสุขมากนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับโอ้ครับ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 
หมดได้เออ
มาเร็ว
ไป
มาเร็ว
โอ้ยังไม่หมดอีกเหรอเนี่ย
อุ้ยหมดแล้วหมดแล้วไม่มีแล้ว
ไป น้องจอมไปน้องจอมไปด้วยไป
ไม่เหลือ
หมดแล้ว
ฮะ
แม่ต้อยบอกอยากตัวขาวแม่ต้อยตัวขาว ไม่มีไม่มี
โดนจนได้
อ่าขอให้ขอให้มีครอบครัวที่แข็งแรงทุกคนนะครับ ทั้งลูกทั้งลูกสองคนด้วยทั้งลูกวัวอีกสี่ตัวด้วยนะครับ ก็ดูแลพี่ทวีดีๆนะ เพราะเพราะปีนี้ ปีนี้แกสี่สิบแปดแล้วนะ ดูดีๆนะ
น้องจอมน้องจอมหนีหน่อยน้องจอมหนีหน่อยป้าตาถ่ายรูป
โอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณ เอา
พี่หมู
โดนจนได้
มาเร็วมึงอะมา
มาเร็ว น้องจอมก่อนก็ได้ค่ะ ให้ให้หลานก่อน พี่หมูอย่าแกล้ง
เอาเตรียมเตรียม
กูจะบอกอะไรมึงอย่างนะ กูจะบอกอะไรมึงอย่างนะ ปีหน้า มึงจะต้องไปญี่ปุ่นไปหาพ่อมึง มึงอย่าบอกให้พ่อมึงไปคนเดียวก็จะไหมพ่อไปกูต้องไปพ่อด้วยเอาโอเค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 ขอให้เรียนเก่งเรียนเก่งนะครับแข็งแรงสุขภาพแข็งแรงนะครับ
พ่อไปได้นะ
หมดยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หมดยังถ่ายรูป
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วถ่ายรูปถ่ายรูป
ถ่ายหมูถ่ายหมู
เอาวันยังเลยของหนูทั้งขันใหญ่เลยได้ไหม
ถ่ายรูป โอ้
อ๋อได้
อ๋อยังยัง
โอ้
ได้
อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอ๋อ
ครับ ขอให้ครอบครัวมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับ
คนสุดท้ายคนสุดท้าย
จัดหนักจัด
จัดหนักอายืน
จัดหนักเลย
อ่าถ่ายรูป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 
เจอหนักเลยงานนี้
มาถ่ายรูปถ่ายรูป
โอ้ยกลัวพี่
ไป
กลัวมือพี่หมูจริงๆว่ะ
ไม่เห็นนะ
ยังไม่เห็นนะ
ไม่เห็นนะ
ใคร
ไอ้โจมายังไม่เห็นนะเลย
ไอ้จุ๋ม
ยัง
รถ
ไปพี่จุ๋มพี่จุ๋ม
ยังยัง
อ๋อจุ๋มยังไม่ลดเหรอ
ยัง
ยังไม่
ยัง
จะไปไหน
ยังยัง
จุ๋มยังเหรอ
ยังยัง
โนพี่นี่เหรอจุ๋มยัง
มา ยังยังยังนั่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 ง
ดอกไม้ใส่
เอากล้องเอากล้องนั้นมาดิ
นั่งนั่งนั่งเออไม่มีดอกไม้ไม่ได้
ผมล็อกมั้งเนี่ย
ต้องถือดอกไม้ครับครับครับ
เดี๋ยว
จอมแกล้งแม่ จอมมาแกล้งแม่